สวัสดีครับวันนี้เกม Entry Point นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมาอัดเกมนี้กันนะครับ ซึ่งครั้งก่อนที่เราได้อัดไปเนี่ย เราแพ้แบบราบคาบไป ซึ่งวันนี้เรามาดูโอครับมาดูโอกับโนเนมครับบอกเลยว่ารอบนี้ต้องผ่านอย่างแน่นอน
เออ เออ
แต่ย่อยยับ
ไม่ พอด้วย
เพราะว่าพวกเราเนี่ยไปฝึกกันมาแล้วใช่ไหมโนสเนม
ใช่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 
ไม่ใช่ เหมือนเดิม
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ไปฝึกมาแล้วไปไกลมาก
เราไปไกลได้ถึงเก้านาทีเลย
ไกลมาก
แต่ไม่คืบหน้าเลยเลยล้อเล่น
เออเป็นไปไม่ได้
ภารกิจต่อ เราต้องไปหาอีกภารกิจหนึ่งแต่เรายังไปไม่ได้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ โอไม่ดับ
แต่ทางที่เราไปถูกแล้วนะตอนนี้เรารู้ทางหมดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าบอกนั้นเราบักแหวบเล่นคนเดียว
ตอนไหนแล้ว
เราไม่ได้ไปแอบเล่น
เจ้า
จอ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 สองคนสองคน
เฮ้ยสองคนบอสองคนบอเอ้ยด้านหน้ามีหนึ่งคนแล้ววะกล้อง
เรียบร้อยกล้องเห็นเรา
อืมเรียบร้อยไม่รอด
กล้องเห็นตรงนี้
มีกล้องเหรอไหนวะ
ตรงนั่นแหละจำได้ไหม
ใช่กล้องด้านหลังอ่ะ
ตรงนั่นแหละนะจำได้ไหม
เราไม่เห็น อ๋อจำได้แต่ว่าเราไม่ได้เห็นเนี่ยเรารีบวิ่งเข้ามา
เออระวังเมื่อกี้มันมีที่ตัดไฟอยู่นะ
อ๋อเราลืมตัดไฟโนเนมรีบเกิน โนเนมเราต้องตัดไฟเราต้องรอบคอบสิโนเนม เราไปฝึกกันมาจำไม่ได้เหรอ
เออใช่ระวังมันมี ระวังมีเออใช่ระวังระวังจำได้ไหมว่ามีที่ติดตัดไฟสองสองที่อ่ะ
เอ้ย
ใต้ดินกับไอ้ตรงนั้นอ่ะ
ใต้ดินกับต้น
แต่ว่าเราไม่ได้ไปใต้ดินนะ
มาเร็วมาพร้อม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 
ในเวลาปาระเบิด
จริงมาจิ้มฟันมันแงะประตูออกได้ ต้องแฮกก็ได้
Fire in the hole
<laughs> จะฟ้าเลยเนาะ
เราอยาก Fire in the hole
โอ้กระเป๋าอะเอาไว้ด้วยก็ดี
เราทิ้งอ่ะเราไม่สน
<laughs> เพราะยังไง
เอาไว้เราจะเอาไว้แบกคนไง
เรา
เราบ้างมีสว่านอยู่ในกระเป๋าว่าเราไม่มี
กระเป๋ามัน
ไม่เห็นเลยทำไมตามันบอดขนาดนี้
ตัดไฟไม่มีตัดไฟปะ
อุ๊ย เหมือนมีคนเห็นเมื่อกี้ เราว่าเราต้องฆ่าไปสองคนไว้แล้วยิงกล้องเลย
เดินมาดูเหรอไอ้หนุ่ม
โอ้ยมันเดินมาดูหลายคน เรียกมันก่อนเรียกมันมา
ระวังกล้องด้วย
โอ้เอ้ย
นอนเนมรีบทุบนอนเนมรีบทุบนอนเนมรีบทุบก่อนที่กล้องจะเห็น
มาเรียกรวมพลกัน
ปลอมตัวก่อน
โอ้ย
เราว่ายิงกล้องเลยเราว่ายิงกล้องเลย
มันมีกล้องที่ไหนยิงไปแล้วเอา
เอาเหรอ
ยามาจากไหนวะเอาอะไรวะ
อุ๊ย
เอายาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มา มา
เฮ้ยไปหยุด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 
เอ้ย
เก็บเก็บกดตัว F กดตัว F
ตัว F เหรอ
ต้องกดตัว F
เรากดตัว F เพื่อต่อวิทยุอยู่
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยเอ้ยเกือบ
เฮ้ย
รอดแล้ว
โอ้ย
เราบักใส่อาวุธไปสักอาวุธนี้ ให้ใส่อาวุธอะไรล่ะ
แป๊บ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 
ใส่ชุดสักคน
เออเราว่าปลอมตัวปลอมตัวไม่ได้
เดี๋ยว
อืม
ต้องอันนี้กัน
แล้วว่าเราบักเราเราว่าเราบักเราว่ามันต้องมีคนหนึ่งใส่ชุด
มันหมดทำไมหมด
ยามไปเว้ยเพื่อไปตัดไฟชั้นใต้ดิน
มันมีนี้อยู่มันมีเนมมันเราเห็นมันมีนี้อยู่มันมีไอ้นั่นอะการ์ดอะสามารถเปิดประตู
เอ้ ยไอ้นี่นี่
เออใช่ยามมันจะ drop ไอไอยามมันจะ drop การ์ดนะ
เอ้ยไอ้พวกที่มันหนีอะรีบฆ่ามันเลย
ไอยามมันจะ drop การ์ดนะเราจำได้
ใช่เราเก็บการ์ดมาแล้ว
เราก็ต้องเก็บการ์ดเหมือนกัน
เราบักแปลงตัว
แต่ตอนนี้เราแบกศพไปกัน
เราบักปลอมตัว
เออวิธีวิธีเก็บศพที่ดีนะ
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ปลอมตัวเลยเราปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่
โยนไว้ด้านนอก ใช่ให้เราบักไปให้เราบักไปตัดไฟด้านล่างชั้นใต้ดิน
เจ้าเลย
แต่ที่ตัดไฟตอนที่เราไปกับเทนโดตอนนั้นมันก็ไม่มีมันจะสุ่มเอาว่ามันจะมีอะไรบ้าง
แชร์หน้าจอให้ดินโดดูไม่เหรอไม่ใช่ไปกับดินโด
เออใช่มันจะสุ่มว่ามันจะมีเปล่าไม่มีอย่างตรงเนี้ยเห็นไหมบางทีมันก็มีบางทีมันก็
แล้วเราก็จะขโมยกระเป๋าเราบักเลย
ตรงนั้น
<laughs> อย่าขโมยกระเป๋าเรากระเป๋าเรามันจำเป็นอยู่เออเก็บ
อุ้ยเอาคนเป็นคนมาใส่
เอาคีย์การ์ด
เอาสว่านออกมันเอาสว่านใส่กระเป๋าแล้วก็
จับคนเป็นเป็นยัดใส่ถุง
ไปไป
โอ้
ตอนนี้เราปลอมตัวได้
โหดร้าย
น้ำเนียนมาก
แนบเนียน
เฮ้ยกล้องแล้ววะกล้องกล้อง
กล้อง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 ถ้าเกิดเราเป็นยามมันจะไม่สงสัยเราเยอะรีบฆ่ามันเออฆ่ากล้องได้ด้วยเหรอ <laughs> เราพูดผิด
เกือบไม่ทันอุ้ย
คากล้องวะเฮ้ย
มันมีคนเดิน
ฮะประกับกองกล้อง
ใครโทรอ่ะ
ต้องมันเห็นเราได้
โอ้ my god ไอเวลาเรายังเหลือเยอะเรามีโอกาสทดลองได้อีกหลายรอบ
เรายิงมันก่อนไม่ใช่เหรอ อีกสักสิบรอบ
ทำไมไม่เป็นตามแผนเราเรา
ไม่รู้
เราเราพลาดตรงไหน
เราว่าตรงลืมตัดไฟ
ตรงนั้น มันไม่มีที่ตัดไฟตรงนั้น
ก็ใช่ไงมันไม่มีที่ตัดไฟ
อ่า
แผนของเราตามไปด้วยปกตินั่นแต่ว่าเราพลาดตรงที่เราไม่สังเกตกล้องกล้อง
หาอะไร
จริงเราสามารถล่อยางไปส่งเข้ามาแล้วก็จากปึ้งปึ้งว่า
ไม่ไม่รอเรานั่น
เข้าจากด้านในก็ได้นะน้องเนมอยากลองเข้าจากด้านนอกดูไหม
เออใช่เราบักอ้อมไหมอ้อมอ้อมไม่เข้าด้านหลังอ่ะ
อ๋อไม่ได้ไม่เหรอติดกำแพงแล้ว
มีทางนี่
มันติดกำแพงล่องหนเห็นไหม
ทางนี้ไง
อีเอ้ย
เนมมาแล้วเดี๋ยวมันสงสัยนะเกิดเข้ามาทางเนี้ยเข้าจากด้านล่างหรือเข้าจากด้าน
โอ้ย เกือบโดน เฮ้ยอะไรอ่ะเขาบอกให้ leave area ภายในหมดหมดเวลาแล้วเอาเปิดเร็วเปิดเร็วอุ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้คืออันนี้อ่ะ
อันนี้
เงาคนบนหัวตกใจหมด
อันนี้ลองทดสอบไปทางใหม่เอ้า player บุกรุกมันมีกล้องแน่ๆเลยหรือว่าไม่ก็เราไป เราไปทำผิดกฎเกมหรือเปล่า
น่าจะใช่นะเพราะเขาบอกว่าให้ออกไปเร็วๆอ่ะข้างล่างมันจะขึ้นอยู่แล้วก็นับเวลาถอยหลัง
อ๋อ แล้วเกิดเราไปอีกฝั่งหนึ่งอะ
ไม่รู้
อ่าลองลองไปอีกฝั่งหนึ่งเกิดเราไปตรงนั้น
แต่มันนับเวลาตั้งแต่เข้ารั้วไปเลยนะ
อ๋อแต่ว่าต้องเข้าจากด้านหน้า แล้วเรา
บางครั้งอ่ะ
เราไปทุบหัวไอ้พวกยามที่มันอยู่ด้านหน้าไหมแล้วก็เอาศพไปหมก
โอ้
แล้วเข้าไปแบบ
เออใช่ใช่
ตี
เออใช้ได้ใช้ได้แต่มันจะมีคนเข้าออกดิ
คนเข้าออกเราต้องไปทุบยามจากหน้าประตูแล้วเราก็ต้อง รีบรีบเก็บศพ
รีบรีบ จุ๊จุ๊
ยามอยู่แถว
ร้าน ไม่มีไม่มี
ไม่มีใครเห็นความเร็วแสง
ความเร็ว
ก็รอกระเป๋ามาก่อน
ตึดึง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  ตึดึงตึดึงตึดึง
ที่จริงเราทิ้งกระเป๋าก็ได้เลยนะ กระเป๋าไว้เลย อ่ะ
เฮ้ยแล้วปะ ลองไปแบบ ทางนึงไหม อุ้ย
เออใช่ได้
ทาง
อุ้ย ยามมียามมียามมียาม ยามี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  ยามี
ระวังกล้องนะ เหมือนเห็นกล้อง
คนละ
อุ้ย
อะไรอ่ะโนเน
มานี่มานี่ไอ้ยามไอ้ยามเฮ้ย
เออมันเห็น ยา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 
เร็วเร็ว
โอ้โหมีคนเห็น
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วบัสกิงปุ๊บตื่นกันหมดเลยอ่ะ
โอ้โหมันวิ่งอ่ะมันวิ่งมันเห็นแล้วมันวิ่งแล้วว่าทางเดิมเนี่ยดีสุดละ
ใช่
เดี๋ยวไปทางใหม่ๆเลย
ไม่เว้ยเราบักไปทางนั้นเช็คดูเว้ยไปเช็คว่ามีคนเยอะหรือเปล่าถ้ามีคนแบบ ไม่ไม่เยอะมากก็ อันนั้นเลย
ไม่มันเป็นบอทยังไงมันก็ยังเยอะทุกตรงอยู่แล้ว ไม่เอา
เออ เอาเรื่อง
ทำอะไร
โอ้โนเนมโหลดช้า โอเคมาละ
เราหาอะไรกินเนี่ยแล้วไม่ได้โหลดช้า
เอ้ยมันเอียงคอด้วยด้วย
อุ้ย เฮ้ยเออเนี่ยเดี๋ยวนี้ดีเลยเอาว่าเอียงเช็คไง มันไม่เห็นเราเวลาเราเอียงอะ
จริงเหรอ
เวลาเราเอียงมันจะไม่เห็นเว้ย
ไม่ได้ไงพนักงานทุบหัวเลย
อุ้ยมันมีคนเห็น แล้วมันระบังไม่มาเนี่ย
เราขี้เกียจมา เล่นอยู่ไหน เนมไปไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยเราบักเอียงเช็คได้ว่ามีเฮ้ยเราบักดูดิเอียงเช็คได้ว่ามีคนมาเปล่า ไม่มีเราบัก กล้อง
กล้องกล้องกล้องทำลายแล้วใช่ไหม
เราก็ทำลายมัน ยัดใส่นี้นี้เลยนะ
โอ้ เฮ้ยหยุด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  วันนี้ปุ๊บรีบทุบรีบเปลี่ยน
เนมปลอมตัวเร็ว
เดี๋ยวนนเลยเราบักเอียงคอดูดิ
โอ้สวยละมันไม่เห็น
อืม
กลับมาทำไมมันตลก
โอ้โห
เฮ้ยมันเห็นจากตรงนั้นมันเห็นจากตรงนั้น
ยัดใส่ ไหน
F
กด F
เราฆ่ายาม เฮ้ย
เรียบร้อย
ทำไมอ่ะโนเนมเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ตอนที่เราไปดู Robux มันมีคนโทร
อ๋อ <laughs> เราว่านะแผนน่าจะเปลี่ยนใหม่แล้วว่าเราต้องรอยามสองคนแล้วเราก็ต้องเนียนไปเราต้องรอยามให้มาตรงนี้สองคน แล้วก็ฆ่าฆ่ามันแล้วก็เอาชุดมันมาสองคนเลย
มันมีเดินมาดูด้วยนะ Robux เวลาได้ยินเสียงปืนอะ
เราต้องล่อมันด้วยเสียงปืนเลย
ไม่งั้นมันไม่มาทั้งตึกเลยเหรอ
<laughs> มันไม่น่าจะมาเยอะนะหรอก
เฮ้ย
แต่ว่าเราพอเราจัดการยามคนหนึ่งเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ล่อมันยามอีกคนหนึ่งจากเสียง แล้วก็เอาเอาคนยามนั้นหมก
อร่อยจริง
โหดร้าย
รีบวิ่งรีบวิ่ง อุ้ย โอ้ยไม่มีไม่มีทางออกต้องรีบวิ่งกลับ
ทำไม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
เอาแล้วมันโทร
เนี่ยไอ้
มันโทร เอ็มทำอะไร
โนเนียมโนเนียมรีบเกินไปจนจำทางไม่ได้
ทำไมโนเนมมันไม่ตามแผนแล้ว มันก็อันนี้แล้ว มันไปไม่ได้เลย
ทำไมตอนเราเล่นแบบไม่ถ่ายคลิปเราไปได้ฮะ
เออใช่ ไปโคตรไกลด้วยซ้
อ่ะพร้อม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  เรามีสติไงอัดคลิปแล้วมันไม่มีสติ ไม่รู้
ำแล้วก็ ต้องกวาดสายตาให้ดีๆ ต้องมีไหวพริบที่ดี
ไม่มีใคร
บอกเลยถ้าเล่นเกมนี้ต้องไหวพริบดีมาก
แอบบุก
เฮ้ยแหกได้เหรอเราว่าเราว่าอย่าลงอะเราว่ามันบุกรุกอะถ้าเราลงอะ
มันลงแล้วเท่ากับบุกรุกเลยอ่ะ โอ้
เฮ้ย
no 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 no
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราว่าแอบมาได้
เดี๋ยวเราฉายเดี่ยวให้ดูเลยก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเราเข้ามาได้แล้วเราเข้ามาได้ค่ะแต่มันรู้
เฮ้ย
มันรู้ทะลุกำแพง
เรา
What the
มันรู้ทะลุกำแพง
เราไป เมื่อกี้เราไปตีเรา
มันรู้ทะลุกำแพงเลยอะเราแค่เปิดประตูมัน
โอ้โห
มันรู้เลย
เราวิ่งเลยอ่ะ
เราไปทางเดิมดีกว่านะ
เราไปทางเดิมแหละแล้วบ้านก็ไม่ไปทางเดิม
อ่ารอบนี้เราจริงจังขึ้นนะโนเนม
เราว่ารู้อะ
บอกตัวเองก่อน
พูดกี่รอบเนี่ย
ไปสามสี่รอบแล้วจ้า
เราต้องมีสติ
เราไม่คิดที่จะเปลี่ยนตัวเอาเอาตัวที่ล็อกประตูอะแต่มันเราไม่ไม่เอาประตูที่ล็อกเอไอตัวที่ล็อกประตูได้มันมีตัวที่ล็อกประตูได้ไม่ใช่เหรอ
ตรัง เราเป็นเราทำ
โอ้อร่อย
เนมกินอะไรโนเนมแรปปี้อะไร
เดี๋ยว
โอ้ยฆ่าคน
กินไปด้วย
มันไม่ได้
นี้เลยไหม
มันไม่ได้ขยับตามที่เราพูดนี่หว่ามันขยับตามที่อันนี้ที่ในเรื่องพูดที่ในเกมพูดนี่
น่าเศร้า
เฮ้ยมันไม่เห็นอ่ะมึง <laughs> What the fuck
ย้ายมาย้ายมาย้ายมา
สปอ
โนเนมให้เราเข้าไปก่อนแล้วนะแล้วโนเนม
เอ่อเราว่าเออโนเนียมไปแก้นี้เลยไปแก้ไฟโนเนียมไปตัดกองสายไฟเร็ว
เราตัดไปได้
ระยะไกลไอ้แบบ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทั้งตึกอะทั้งตึกอะ
โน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 เราเรา
แล้วขอสักรอบได้ไหม
ทำไมเราว่าเฮ้ยฟีฟ่ามาแล้ว
ช่วยหน่อย
ฟีฟ่ามาช่วย
ไปรับฟีฟ่ากันเถอะ
ออกไป ออกไปรับฟีฟ่ากันเถอะ
ให้ออกไปรับฟีฟ่า
ฟีฟ่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เราจะได้มีกำลังเสริมช่วยฟีฟ่าตอนนั้นน่ะเราเล่นกับเราฟักที่เล่นกับโนเนียมใช่ไหมไปไม่ได้ไกลมากแต่แพ้บ่อยเกินไป
ใช่ฟีฟ่าต้องมาช่วยเราแล้ว
อะไรเหรอ
ไอเกมโจรปล้นธนาคารต้องมา
เอ็นที่
ไอโดเล่นด้วยเหรอ
ช่วยเราแล้ว เอนโดเล่นไม่ได้มันเป็นเกมในคอม
ไม่แล้ว support
ไอโดแค่ดูเฉยไม่ได้แค่ดู
support ไม่ได้ไม่ไม่ได้แค่ช่วยได้แค่มองหาแล้วก็ช่วย
ตังเข้ารับมัน ห่วง
ตอนนี้เราได้หาของกินตลอดเวลา
มันมีแบบมันมีให้
เอาโหมดเอาโหมดลงฆ่าสัตว์ไหม
โอเคนะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องหรอก
ตุน ตุนแชร์เนี่ยแล้วตุนก็บอกมึงคุยคุยคุยอะไรของมึงอะไรเนี่ย
อ่าเราว่าแชร์หน้าจอเดี๋ยวนี้
โอเค เราสร้างอันนี้เลย
เราว่าแชร์หน้าจอเดี๋ยวนี้
กะว่าจะเล่นโหมดใหม่สักหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา แต่ดีเลยเราเราจะได้รู้ทริคไง เราจำทริค
ตัดหน้ามึงเย็ดแม่
ป้ามาเร็ว เราต้องผ่านไปให้ได้
ใช่
ระวัง
จะเอาใช่ไหม
เลือกเลือกไอคลิปยังระวังเลือกไอคลิปยัง
แล้ว อาเกมได้
อัดอยู่เนี่ย
โอ้ย
โอเค
อ๋อเราบักเป็นหัวขโมยนี่หว่า สวัสดีหัวขโมย
เออว่าไอคลิปนี่หว่า
เราคือมืด
ลืมโทษ ไม่ใช่นอ
ฝามาเร็ว คนกำลังรอฟรีฝาอยู่
โนเนมเป็น โนเนมเป็นหัวขโมย
แป๊บ
เอ้ยเอ้ย
หนึ่ง
เราเรา
จะได้เปล่า
เราบักอะ เราบักเป็นหัวขโมยโนเนมเป็นแฮกเกอร์ ส่วนฟีฟ่าเป็น
อะไรวะ
โอ้
เริ่มเลย
เป็นโปร
โหยิ้มมึงแดกเหี้ยเยอะขนาดนั้นเนี่ยกูแค่ไปกินเฉยๆเอง
เป็นโปรโปร
<laughs>
อะไรอ่ะ
มึงแดกเหมือนพ่อมึงหายอ่ะ
อะไรอ่ะ
พ่อมึงหาย
อะไรนะ หมายถึงใครวะ
เตือนไว้อ่ะ
มาเร็วมาเร็วเริ่มเริ่มเริ่มมามามา
ไม่งั้นเด้งเข้าเข้าไอ้เหี้ย
พี่ฝาเราต้องเล่นกันอย่างมีสติสตังค์มีทุกอย่างที่เรามี ตอนนี้เนี่ยเราไปเล่นดูโอกับโนเนมแล้วไป
ถ้าทุกอย่างที่เรามีใช่ไหมนั่นกูคว้างระเบิดก่อนลูกแรกเลยถ้าจากที่เรามี
<laughs> เราไปเล่นกับโนเนมแล้วเราไปได้ไกลมากนะถ้าเกิดมีฟีฟ่าเนี่ยฟีฟ่าต้องทำดีๆนะ เพราะว่าตอนที่เราเล่นเมื่อกี้นี้
วันเดียว
เอ้ยอย่าพึ่ง มันรู้บูมันรู้
ไอ้เนี่ย
<laughs> มันรู้
ยังไม่ได้คว้างระเบิดเลยสัตว์
โนเนม
เราคว้างไปแล้ว
โนเน
เราคว้างไปแล้ว
ม โนเนมเป็นไร
เราคว้างแล้ว
อย่าให้กูรู้คว้างระเบิดตัดหน้ากู
เฮ้ยทุกคนเล่นดีๆเราต้องผ่าน
สติไปหมดแล้ว
แพ้
เราต้องผ่าน
แพ้
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราเห็นโนเนมรีบโยนของแล้วโนเนมก็รีบ
พวกมึงรู้เลยปะตอนนี้แม่งภาพเบลอร์บอกให้เล่นแบบใครจะอะไรใช่ปะกูเห็นระเบิดแม่งตู้มไปเลย
ฝาฝาต้องฟังเรากับตัวนี้ว่าเราไปรู้การซ่อนศพมาแล้ว
จริงอ่ะ
ซ่อนถังขยะไงควาย
โดยการโยนออกนอก โนเนมโนเนมใจเย็นๆโนเนมใจเย็นๆโนเนมใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ยิ้มยิ้มใจเย็นยิ้มใจเย็นยิ้มใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวได้เก็บของ
ป้าจะเอาปืนมาทำไม
เอ้ยเป็นหนึ่งกูไม่ได้คว้างระเบิดเลยขอให้กูคว้างระเบิดถึงลูกสองสองนะ
เฮ้ยโยวันเบอร์ เฮ้ย เฮ้ยเราบ้าทำไมตอนที่เราอ่านคลิปมันไม่มีอันนี้เลยวะ กองตัดสายไฟเนี่ย
อืม อืมตูด
ผมพบใครผมพบคนใจเกเรหนึ่งอัน
เปิดไม่ได้ไอ้เหี้ย
ผู้ประกอบการก็
อ้าวผู้ประกอบการ ไอ้ผู้ประกอบ
โนเน ม โนเนมเราต้องเล่นกันแบบรอบคอบดิ
รอบคอบมึงเข้าไปมึงล็อกประตูหันหลังกูเลยสัตว์
โนเนมพอฟีฟ่ามาปุ๊บสติหาย
โอ้ยว่ามาแล้วเดนโนเนมเล่นเกมแล้วขึ้น
ไอ้เหี้ยขมชิบหายโกโก้ร้าน ร้านเพื่อนแม่กู ก็บอกว่าอร่อยก็อร่อย
เฮ้ยโกโก้
แต่ขมชิบหาย
ยิ่งขมยิ่งอร่อยโกโก้ขมอร่อย
โกชากังลาวปะ ป่ะ
ป้าไม่เข้าใจ
โกชากังลาว
มึงไม่รู้หรอกมันเป็นนมมันมีนมแล้วก็มีโกโก้
อร่อย
โกชากังลาวมีไหม
โกโก้ขม
โกโก้มันอร่อย
เฮ้ยใจเย็นโนเนมใจเย็นโนเนมใจเย็นเย็นโนเนมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แต่จุดฟาส ฟาสฟาสฟาส
เฮ้ยนี่เก็บสว่านมันนึง
เด็กลัส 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 เด็กลัส
โอ้
เฮ้ยมันนึงสิ
ไม่ค่อยไม่บ้าแล้วปกขึ้น
ไอ้ฟ้า
ทำอะไร
พวกมึงกูยังไม่ทันไปเลย
ทำอะไร ทำอะไร
ใจฟีฟ่าไปทำอะไร
กูต้องเก็บลูกซองไอ้สัตว์
แล้วเอาลูก
คน
ไป
เอาลูกซองมาทำไม
คนอื่นเขาคนอื่น คนอื่นเขาเกโกลัส
เอ้ากูไม่ได้บอกเอ้าก็พวกมึงกูไม่เห็นกู
ไม่ต้องเอาลูกซองมา
ไม่ต้องเอาไปเหรอ
ไม่ต้องเอาระเบิดมาเยอะๆด้วยเอามาแค่นิดเดียวก็พอละ
เออดูเองโนเนมฟีฟ่าฟีฟ่ารู้ป่ะ ฟีฟ่ารู้ป่ะเขาไม่ใช่ใช้ลูกซองกันเขาใช้ปืนโพก
โนเนมกับเราทิ้งกระเป๋าเลย
ยังกูใส่ อาร์พีจี อ่ะ
เนมกับเราอะ
อ่ะ
กระเป๋าอะ
กินลูกซองคุณคุณพกอะไร
เดี๋ยวกูเอาที่สว่านไปแล้วก็เอา อาร์ พี เอาลูกระเบิดไปสองลูกนะป้องกันตัว
ไม่เป็นไรเอาไปแค่ไม้จิ้มฟันก็พอละ
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องหยิบสว่านด้วยดิ
ต้องไม่จำเป็นอะไรเลย
กูจะหยิบสว่าน
กระเป๋า เราเอาสว่านเข้ากระเป๋าแล้วก็
อ่ะระเบิดหนึ่งลูก
เดโกลัส เดโกลัส เดโกลัสกัสกัสเลกุสลัส
โดร้องเลย
มุดท่อมามุด
เฮ้ยพวกมึงอยากได้ระเบิดเปล่า
มุดท่อ และกล่องเฮ้ยโยวัตฟัค
เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะเหมือนใครแกะจะ
เราเรายิงกล้องเรายิง
มันมี
เฮ้ยกล่องกล่องอ๋อกล่องกล่องกล่อง
แล้วเรายิงไปแล้ว
แตกไปแล้ว
ไงต่อคว้าระเบิดใช่ไหมได้เลยคว้าระเบิด
ไง โอ้ยนี่
โกนโกนโกน
หนึ่งตัว
มันมาเยอะมันมาเยอะ
เรื่อง
เอาสามตัว
มันมาเยอะ
นี่หลับไปหลับไป
เอาสามตัวเอาสามตัว
ทุกคนเอาไม้จิ้มฟันปิดประตูดิ
มันทำไม่ได้ มันต้องเป็นครั้งที่ ก่อนมันเอา
เอ้ยมึงไม้จิ้มฟันมึงอยู่ไหนอะ
ไอ้ฟ้ามาปลอมตัวกด G ปลอมตัว
กูรู้แล้วกูจี
เออ้ เฮ้ยตำรวจแม่งคอยตำรวจ เอาเหี้ยแม่งยาแม่งโดนประตูทับ
สวัสดีครับเฮ้ยตำตำรวจตำรวจมันมีคนดูชิบหายแล้ว
ไม่ไม่ไม่เราจัดการสลบไปแล้ว
เว้ย เล้ง มึง
มานี่วัยรุ่นทำอะไร
หลับไปเลยได้ส้นตีนเนี่ยสไลด์บันไดโค้งหัก
เฮ้ยพี่ฟ้าทำอะไร แพ้แพ้แพ้ โอ้ไม่ไหวแล้วเนาะ
เป็นเลยอะไรวะอะไรวะ
ฟีฟ่าทุบมันโดยที่ไม่ลากมันมาใกล้ๆ ฟ้าทุบมันตั้งแต่ตรงอยู่บันไดเลย
ไอ้ป้าขนมันลงมาด้วยนะ
ฟีฟ่าคนมันมีคนวิทยุอีก
คนไงอ่ะ
มันมีคนโทรเฮ้ยโทรระยะไกล
แล้ว
ไหนวะไหนวะไหนวะไหน
ไอเนี่ย
รปภ
อ๋อ
โอ้โหมันเห็นตู้พัง
เราบัก เราบักเราบักลืมยิงกล้องด้านหลัง
เราไม่เราไม่ได้ลืมยิงกล้องมันมีคนโทรมาจากไอ้ยามที่มันทะลุกำแพงแล้วเห็นเรา
มันเห็นกล้อง
โอ้เจ็บนะ
เพราะกล้องที่ด้านหลังอะ เราเห็นว่ายามมันทะลุกำแพงแล้วก็โทรหาบอก
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะเราขอเอเอฟ
เอฟ เค นะฟีฟ่ากดพร้อมด้วยนะฟีฟ่า
โอเคโอเค โอเคไป
F A F A N F ไม่ใช่ N F เออบายบาย
เกมนี้
เอฟ เอ็น เอฟ
K K K F C ไม่ใช่
โอ้
อะไร
อาโนเนมเราเล่นกันสองคนน่าจะไปได้สวย
มังกรมังกรมังกรทอง ตลอดตลอดปี
เด็กก็ลัส
อ๋อ
ว่าโนเนมเดินแปลกๆ
อ๋อโซเย
เออเย็นนเนียมเดินแปลก
แต่ว่าเทนโดร้องผิดอะไรบางอย่าง
ๆเฮ้
โกรธไหม
โอ้มุทมอุดวันนี้เพื่อน สนใจโดนปี โอคีกัส
เราลืมปลอมตัว
ลูกคีเกิด ปลอมตัว เราบ้านเตรียมตัวยัดมันใส่กล่อง ยัดเข้าไป <laughs> ยัด เอาเอาไว้ใส่
สถานการณ์นั่นไงมันบ้างโนเนม
เราบ้างเราบ้างมีคีย์การ์ดไม่ใช่เหรอเราบ้างรูดคีย์การ์ดดิ
เราไม่ได้มีโนเนมเป็นคนเก็บ ไอ้เรียบร้อยแล้ว
เอ้าเราเผลอใช้ปืนผิดเราคือเราลืมใช้ปืนเก็บเสียง
เออ ใช้ปืนแล้วฟีฟ่า เอฟ เค โอเค
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
ว้าว ว้าวว้าว โอ้ my god
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเกิดจะให้รอเนี่ย
เพลง เราบ้าง
นี่ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องปิดคลิปกันครับอ่ะสวัสดีค่ะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย
เพลงนี้มันคุ้นเพลงนี้มันคุ้น เพลงนี้มันคุ้นคุ้น เพลงนี้มันคุ้นคุ้นว่ะ